เหรียญในหลวงรัชกาลที่ เก้า หลังพระมหากษัตริย์ แปด รัชกาล สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี พ.ศ. สองห้าสองห้า นำเหรียญดีพิธีใหญ่มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับจัดสร้างขึ้นโดยมูลนิธิ ห้า ธันวามหาราช ครั้งที่ หก วันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองห้าสองห้า เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง ซึ่งสวยงามมาก เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง เหรียญนี้เป็นเหรียญดีพิธีใหญ่เหรียญดังอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ในนามคณะสงฆ์ได้ดำเนินการจัดสร้างขึ้น เพื่อสืบเนื่องในวโรกาส สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี เมื่อปี พ.ศ. สองห้าสองห้า เหรียญนี้ที่ถือว่าเป็นเหรียญดีนะครับ เพราะว่าพิธีการจัดสร้างนั้นเปี่ยมด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ทั้งเจตนาในการสร้าง การจัดสร้างเพื่อนำรายได้จากการบริจาคบูชานั้น ขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า โดยได้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองห้าสองห้า โดยมีพระมหาวีระถาวโร หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุง เป็นประธานปลุกเสก ณ อุโบสถวัดสุทัศน์เทพวราราม กรุงเทพ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนิดนึงนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระมหากษัตริย์ทั้งแปดรัชกาลนะครับ ของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ถือว่าจัดพิมพ์ได้สวยงามนะครับ ด้านข้างจะมีตีจักรนะครับผม เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้า พระปรมาภิไธยย่อพปรนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะนำเหรียญดีพิธีใหญ่มาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับผม ครับก็นำมาให้ชมกันเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้